สวัสดีครับ พามาชมครับตัวนี้ หลานพายุ แม่ก็เป็นเพชรแดงนะครับหล่อๆกระดูกโครงสร้างดีๆครับตัวนี้ ตอนนี้ประมาณ2.5 โล รอหางนะครับตัวนี้ รอหางก็ได้เช็คละ พายุบวกเพชรแดงครับ รอ มาชมใกล้ๆ หล่อไหมครับ โครงสร้างดีๆนะครับตัวนี้ พายุบวกเพชรแดง กู รอแต่หางนะครับ ใครชอบครับหล่อๆ ตัวนี้เลยนะครับ หลานพายุ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่เจียฟาร์ม